สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมา อุ่นเครื่องที่เทศบาลโนนดินแดงนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือ เสียตังค์อีกแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่แม็ก
มาอุ่นเครื่องที่โนนดินแดงครับ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไร
ครูจรกำลังเลี้ยงน้ำให้กับเด็กๆครับ
ก็คือไม่เน้นแข่งแหละ เน้นมากินอะไรวะ
ไอ้ที่เก็บ marker หรือเปล่าครับ
เก็บซะด้วยเลย จะกินอะไรนะ
เสาสวยเสากล้วยนมสดครับ
กินยังแซ่บปะ
ไม่ได้กุ้งครับ
วันนี้กูของฟรีกัน พี่ตุนกินอะไรพี่ตุนกินอะไร
เลิกทำหน้าตุ่นดิ เขาขายอะไร ยังไม่รู้เลยไม่ยืนอยู่นี่
ถามทำไม
นมสลุด
แล้วคุณตามมาได้ปะเนี่ยนะ
โอ้ไม่เป็นไรแล้วเราคนละคันเอ้าแต่ก็ไม่มีใครจ่ายเงินเลย
คุณเจนไงคุณเจนจ่าย
จับคุณเจนไว้
กูเจก็ไปคันเดียวกันกับกูจอหรือเปล่า
เอาเลยพี่แค่นี้มือหนัก
เขาขอคำคมหนึ่งวันหนึ่งคำคำคมมาเลยคำ
ถึงจะไม่เด็ดแต่ผม
จำไม่ได้ครับ
ถึงผมจะเด็ดแต่ผม
เอาท่องสุดคูณแม่สอนให้ฟังหน่อย
ไม่พี่ไม่
อันนี้กินอะไรคะฝั่งนี้กินอะไร
กินชาไข่มุก
กินชาไข่มุก กินชาไข่มุกแสดงว่าต้องมีมุกหนึ่งมุก
ไอ้ปั๊ม
อันนี้ชื่ออะไรนะ ขอมุกหนึ่งไม่เคยได้ยินไอ้นี่พูดเลย
พี่ไม่พูด
ไอพี่พูดได้ปะเนี่ย
ไปกินแล้วขึ้นรถเลย
ไปกันหมดเลย
ทางน้ำทางน้ำทางน้ำ
จะมีเด็กยก
ได้แล้วขึ้นรถ
เอากัปตันว่ายังไงวันนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
มันจะช่วยทีม
ไม่รู้จะพูดยังไงเล่นดี
ผมเล่นกองหน้าได้ดีครับ ว่ายังไงบ้างวันนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้
ตรงนี้ครับจริงนะเปล่า
เอ็งเขินทำไมเอ็งไปวิ่ง เล่นอยู่ในสนาม ตอนนี้สาวๆก็คือจ้องมอง สาวๆก็คือจ้องมองจะมาขอ
ชอบไหม
จะมาขอ เฟซบุ๊กใครเนาะ
ชอบ ชอบเลย
พี่ปั๊บ
ชอบอยาก
อันนั้นลูกบอลเราเหรอ อ๋อ คิดว่าไปขโมยเขา
อยู่ในท้องโอท็อปครับ
ผิดห้องถกครับ เย้ได้
แม่ รับให้ไหมครับ
อุ้ย อุ้ย ไหลเยื่อใหญ่เยอะ ไหลเยื่อใหญ่เวอร์ ถ้าเป็นพี่มังกรอีกแบบเมื่อกี้ คุณจะตอบว่าไงครับ พี่คะพี่คะขอเฟซเลยค่ะ คุณจะตอบว่าไงครับ
ไม่เอา
<laughs> เขาไม่ได้ให้เธอเขาขอเธอ
บอกกล้องมึงลายกาดนักนะกล้องนะ เดี๋ยวมึงใส่เสื้อไผ่นี่
เสือไอ้มังกรครับ
ผู้ใดเอาเสื้อออกไปคู่ของคู่ไปเนี่ยวะ
นี่
เอามาถอดมา ถอดมาถอดมา
มีกี่ตัวสามตัว
สองหรือสามตัว
สามตัว แต่มาแก่พาให้สาวดูตรงนี้แหละ
เบอร์ 16อยู่กับไผ่เบอร์16อ่ะ เบอร์16อยู่กับไผ่
อยู่กับโฟกเปล่าโฟกขโมยเสื้อครูไปปะเนี่ย
โอ๊ก บักโฟกมึงเอาเบอร์16ไปใส่แข้งมืออื่นพร้อมเลยเด้อ
หืม
เข้าใจปะ ใส่เสื้อตัวนี้ไปแข่งมืออื่น
โทรเลยคนนี้
บาแคนบาแคนออกมาจากป่าก็ต้องบป่าปะนี่
เออมึงเอาไปพร้อมเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวมึงเอา
เสืออยู่ใส
ไอ้เหี้ยตัวไหนเหม็น
เออ
เดี๋ยว เสื้อตัวเองมึงบอกว่าเหม็น
ค่อยเปลี่ยนนะครับมันเหม็น
เสื้อพี่เดพี่ไม่ซักอ่ะ
ไอ้ดำเอาไปซักด้วยเอา ใส่แล้วนะ กลับไปซักด้วย
กูครับมันเอ้ยไม่ใช่
ไอ้เอาบอลอีกลูกนึงล่ะไอ้ดำ
นี่อยู่กับปั๊บอันนึงอยู่กับ
ไม่รู้แหละ
อันนึงเอาขึ้นรถแล้ว
เฮ้ย เอาบอลขึ้นรถครูยัง
เอาที่ไว้นะครับ
เอาไปเปิดรถครู
เอากระติกน้ำมาอยู่ไหนอะ
เอาแล้วนั่นของมึงอ่ะ
เอาไปแล้วครับ
โอเคเอาจ่ายรวมกันเลยก็ได้
เขียว
เอาขึ้นมันไปเลยครับไป ที่ชิปนะครับเดี๋ยว
ผมเอาไปสองแก้วแล้วนะครับ
กินลายเลยวะ
10 บาทกับครูจอนโอ้โหจิ๊บจิ๊บ
มึงแม็กเอาอีกวะมึง เอาจะแก้ว เราต่างๆล่ะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเชิญมา